ค่ะก็สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องแฟนคลับ ที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้แอดสิพามายามเกษตรท่านหนึ่ง ว่าเพิ่นเฮ็ดเกษตรอีหยังแหน่ มา ตามมาค่ะ สวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
รายงานตัว
นี่ก็พ่อเตี้ย
พ่อเตี้ย
ครับ ได้มาเฮ็ดเกษตรน้อยๆ เล่นอยู่นี่ อยู่นาเนี่ย บ่เฮ็ดนา ก็เลยมาเฮ็ดเกษตร
บ่เฮ็ดนา เพิ่นเลยไปเฮ็ดเกษตร
ก็เพิ่งได้เฮ็ดนี่ละ ได้ 6-7 เดือนนี่ละ
6-7 เดือน
ครับ ก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนว
เฮ็ดหลายอย่างหลายแนว
ผสมผสานคือว่าน่ะ
ไป เฮาพาพี่พาน้องเฮาไปเบิ่งดู
ทั้งปลูกทั้งเลี้ยง
ทั้งปลูกทั้งเลี้ยงเนาะ
แล้วว่าก็หัวตะเริ่ม หัวตะเพาะพันธุ์อิหยังก็ได้
เริ่มต้น
นี่ก็ว่าเพาะพันธุ์หอย
เพิ่นเพาะพันธุ์หอยอีกบ่
เออ หอยเชอรี่
หอยเชอรี่
ไข่มัน
นี่
มันก็ เพิ่น ซุ้มใหญ่มันก็หลายแล้วล่ะ
อันนี้มันบ่อหอยเชอรี่เพิ่น อันนี้คือบ่อธรรมชาติอีหลีค่ะ เพิ่นบ่แม่นบ่อผ้ายาง
ครับ บ่อธรรมชาติ บ่อดินเฮา
บ่อดินธรรมชาติเลยค่ะ
เออ บ่เลยนั่น
เพาะแต่โดนแล้วบ่จ้านี่ หอยนี่
หอยเพาะได้ 3 เดือน
เพาะได้ 3 เดือน
ครับ กำลังหลาย กำลังหน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่แล้วล่ะพุ่น
ท่านได้ขายบ่จ้ะ
ก็ขายไปแล้ว ขายไปก็ทุกมื้อแล้ว เพิ่นมาซื้อก็ขาย แต่ยังบ่ทันได้ว่า ยังบ่ทันได้ออกนี่ยังว่าขายหรอก แต่ว่า จ้ะ ไทบ้านเพิ่นมาซื้อก็เก็บขายอยู่ มื้อนั้นพ่อคำก็มาเอา 15 โล
ปะโต ค่ะ เขาตั้งพี่ ปาด บักบวบลาวพุ่นน่ะ
บวบก็หลายแล้ว
บวบ ล่ะ พุ่นน่ะ
บวบเก็บขายอยู่คู่มื้อ
บักบวบพันธุ์ใหญ่ หน่วยใหญ่ หน่วยยาวคักแน่ มึงดูพุ่นพี่น้อง หน่วยนี่เอาไว้เฮ็ดพันธุ์บ่นี่
หน่วยนี้ว่าเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ หน่วยน้อยก็เก็บเนื้อขาย
ซุ่มน้อยๆ
หน่วยน้อยก็เก็บเนื้อไปซั่นแหละ
ห่านผักบุ้งเราก็มี สิพามาเบิ่ง
กินได้หยัง
ว่าเพิ่นเฮ็ดเกษตรอีหยังแด่ คือเห็นแต่ลาวเอาไปขาย วางขายอยู่ร้านค้าลาวไวๆ แท้ สนุกก็เลยอยากมาชมอยากมาเบิ่ง
ผมบ่ได้ซื้อเพิ่น เดี๋ยวกินก็ว่าได้ขาย
เดี๋ยวกินก็ได้ขาย
ขาย
เฮ็ดไป ขายไปนำซุมื้อ
ผักอีตู้อีตีก็ได้ขาย
ผักอีตู่หัวตะไคร้ มีรายได้เสริมได้ห้าได้สิบ
รายได้เสริม ซุ้มนี่ก็เฮ็ดบ่ออนุบาลมันน่ะ อนุบาลหอย
อนุบาลหอย
เออ ซุ้มบ่อน้อย ซุ้มบ่อกระสังเฮ็ดอันบ่ออนุบาล
อันนี้กระชัง
แต่มันก็โตใหญ่แล้วล่ะ น้อยใหญ่พุ่น หอย
อันนี้ก็หอยเชอรี่คือกัน
หอยเชอรี่ หอยขมนี่จะเอาลงในบ่อดิน
โอ้ พุ้นบ่อลาวหลายอยู่ตั๊ว บ่อลาวหลายอยู่พี่น้อง มาเบิ่งนำกัน
นี่บ่อกบ
โอ้ บ่อกบลาวก็มีนั่น
เออ
คือสิโตใหญ่แท้
ก็ใหญ่เติบแล้วล่ะ ขายไปนำคู่มื้อ กบไง
เข้าไปจับให้เบิ่งโตมันได้บ่นี่
ได้อยู่
เข้าทางไหน เข้าทางไหน บ่อกบพี่น้อง บ่อกบ
มันก็พุ้น โตนลงน้ำเบิดแล้ว
แต่ไปถ่ายมานี่บ่ทันได้เห็นบ่อกบนี่ล่ะ เพิ่งเห็นบ่อแรก พุ้น พุ้น ปาด ตามๆ อยู่ ตามๆ อยู่
เออ
ปาด ดิ้น ดิ้นตามๆ อยู่พี่น้อง โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่งกบดู โอ้ พุ้นน่ะ ว้า ตัวนั้นมันบ่ได้เป็นโล 2 โลพุ้นบ่หั่น
8 ขีด
8 ขีด
<laughs> 8 ขีด ตัวละโลก็มี บ่อนี่คือว่ามันเดียขายว่างั้นเนี่ย
โอ้
เนี่ย ตัวซุ้มบ่อตัวหามตัวน้อยตัวนุ่มลงไปอีก
ป๊าด เบิ่งดู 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 กบ อนุบาลบ่มีบ่เนี่ย ตัวน้อยบ่มีบ่
ตัวน้อยกับบ่อนั่นแล้ว แต่มันก็ใหญ่แล้วล่ะว่ะ บ่อน่ะ 10 ตัวโล 8 ตัวโล
ป๊าด ตัว
เฮาเลี้ยงกบที่ก็เอาหอยลงใส่น้ำ มันก็ไข่มันก็แพร่ไปอีก
อาหารมันคืออีหยังจ้ะ กบนี่
อาหารมันน่ะ ยามมื้อคืนก็เลยกินแมงนำ เพราะเปิดไฟทุกคืน
โอ้ เฮาเปิดไฟไว้
เออ แล้วก็ให้หัวอาหารสองมื้อละคาบ
เอา อันนี้ผักกระจอง ผักกระจอง
ผักพาย เพิ่นเอิ้นผักพายนี่
ผักพายใหญ่
ยูทูบเบอร์เฮาเพิ่นเอิ้นผักพาย
จ้ะ ยูทูบเบอร์เขาเอิ้นผักพายเฮือ ผักพายใหญ่ไว้กินกับตำบักหุ่ง
ผักพายแล้วก็ผักกระเฉด
ผักกระเฉด
ยุ้มกบ ผักกระแยง
อันนี้ผักกระแยง โอ้ย มีแนวละเล็กละน้อยผสมผสานกันไปเนาะจ้ะ
ปลูกผสมผสานกันไป
บ่อนี่ก็มีทั้งกบ มีทั้งหอยตัวนี้
ทั้งกบทั้งหอย
มีทั้งกบ มีทั้งหอย
เพราะว่ากบมันจะบ่กินหอย มันจะอยู่ไผอยู่มัน
แม่น
หอยนี่เฮาก็เก็บขายโลดแล้วจังซี่ เดี๋ยวเราคูขี้ดีอยู่จังซี่ หอยก็ได้
นั่น เบิ่งเราสิเก็บให้เบิ่ง นั่น เห็นบ่
หอย พุ้นล่ะมีแต่หอยน่ะ
ขายโลเท่าใดจ้ะหอย
โล 35 บาทหนึ่ง
โอ้
บ่ขายแพงนี่
โล 35 บาท 3 โล 100 เนาะ
3 โล 100
อันนี้ก็บ่อหอยอีกบ่จ้ะเนี่ย
หอย
นี่ธรรมชาติคักแน่พี่น้องเอ้ย
กินผักตบ แล้วก็กินต้นไอ้ผงชูรสไปนำ แต่ส่วนมากนี่กินผักตบมันเนี่ย
มันกินของมันเองนี่แม่นบ่
บ่ค่อยได้เกลี่ย มันกินของมันเอง หอยซุมเนี่ย
พุ้น เป็ดไก่ลาวก็มี
เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมู
เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมู
ไก่ก็จัก 50 นี่แหละ เป็ดก็ 20 กว่าตัว หมูก็
มาพาไปเบิ่งบาดนี่ ต้นกล้วยลาวก็มี อันนี้มันกล้วยพันธุ์บ่จ้ะเนี่ย กล้วยพันธุ์บ่
กล้วยน้ำว้า พันธุ์ปทุม
กล้วยน้ำว้าพันธุ์ปทุม เบิ่งต้นบักฮุ่งลาวดู ต้นน้อยๆ ก็เป็นหมากพี่น้องเอ้ย ดินที่เพิ่นปลูกกะ
ดินบ่ดีดอก
ดินก็บ่ดีเด้ล่ะ ก็อยู่กับ
แต่ว่าได้กินอยู่ ปลูกพืชปลูกหยังก็งามอยู่
ก็อยู่กับการดูแลเนาะ
เออ แต่ว่าบ่ได้ใช้เคมีดิ สวนเนี่ย
บ่ได้ใช้สารเคมีแม่นบ่ค่ะ
เฮ็ดน้ำหมักเอา
เฮ็ดน้ำหมัก เฮ็ดเองบ่จ๊ะ น้ำหมัก
น้ำหมักหดเอา
น้ำหมักเขาก็เฮ็ดเอง
ยังแต่ว่าระบบน้ำมันดีจักหน่อย
บ่มีห้วยหนองคลองบึง แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดเอา
นี่คลองนี่ก็ขุด 2 เมตร 50
อันนี้คลองเพิ่นก็ขุดเอง
กว้างเลย
แบบว่าเฮ็ดคล้ายๆ แบบว่าหนองนาโมเดลเนาะ
เออ โคกหนองนาเฮาเนี่ย
โคกหนองนา โคกหนองนา บักฮุ่งต้นนี้ดูบ่เนี่ย เอ๊ะ ก็เป็นตาฮักแต่ดู
เตี้ยหลายไก่ตอดกิน
ต้นน้อยๆ เตี้ยๆ พี่น้องเอ้ย จะบักฮุ่งพันธุ์อีหยังล่ะเนี่ย
ไก่ตอดเบิด
โอ้ พุ้นน่ะกล้วยลาว
กล้วยอยู่นี่เป็นพร้อมกัน 60 กว่าเครือพุ้นล่ะ
ป๊าด
65 เครือ
เป็นพร้อมกัน ออกหน่วยออกดอกพร้อมกันอยู่นี่ว่าติ พุ้นน่ะบักฮุ่งมึงดูอ่อนซ้อนบ่พี่น้อง
ก็เลยแจมทุเรียนน้อยไว้
โอ้ นี่เป็นต้นทุเรียนบ่จ๊ะเนี่ย
เออ ทุเรียน
พี่น้องเอ้ย ทุเรียนเฮา ทุเรียนบ่แม่นว่าแต่สิปลูกทั้งภาคใต้เด้อค่ะ ภาคอีสานเฮาก็ปลูกได้แล้วค่ะ
อยู่พุ้นซุ้มทดสอบเดือน
ได้จักเดือนแล้วค่ะนี่ ทุเรียนนี่
ทุเรียนหัวแต่เดือนกว่า
ทุเรียนหัวก็ได้เดือนกว่า
เออ เนี่ยซุ้มเนี่ยเดือนกว่า ซุ้มมันได้ 5 เดือนเนี่ย ซุ้มอยู่พุ้น
ซุ้มทางใต้พุ้นน่ะ
ซุ้มต้นนี้เนาะ เนี่ย กล้วยก็บ่สูง
กล้วยก็บ่สูง
เด็กน้อยยื้อก็ถึง ที่แล้วเนี่ย หมอบที่แล้วครับมันแก่ว่าเราก็ตัด